พี่เมย์คะมีคำถามนะคะ คุณสมหวังพูดคุยได้เลยค่ะ
แต่เดิมเนี่ยค่ะแม่แม่มีแผลที่ที่ก้นย้อยอะค่ะ
ค่ะ
แผลนี่เป็นแผลเรื้อรังมาน่าจะสิบปีแล้วค่ะ แผลจากจากเป็นแผลจากการเป็นฝีอะค่ะ
แผลกดทับเหรอคะ
ทีนี้ไม่หายเป็นแผลเรื้อรัง
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ก็กลายเป็นแผลติดเชื้อค่ะ
ค่ะ
ก็มันจะมีหนองขึ้นมาที่ตรงท้องน้อยแล้วก็ขึ้นมาตรงชายโครงด้านขวาค่ะ ก็ไปพาไปหาหมอหมอเขาก็เลย อ่า คว้านเอาเนื้อที่มันเป็นหนองออกค่ะ ก็เลยเป็นแผลก็ ตอนนี้ก็ เอ่อพอมารู้จักแพทย์วิถีธรรมอะก็ได้ทำอาหารปรับสมดุล ตอนนี้แผลดีขึ้นแล้วค่ะ ดีขึ้นมากเลย แต่ทีนี้
ค่ะ
เมื่อคืนเนี่ยค่ะ แม่ปวดปวดขามาก ปวดมากบอกปวดเหมือนจะ เหมือนจะหมดลมหายใจเลยค่ะ แม่บอกอย่างนั้นนะคะ แต่แม่ยังเดินไม่ได้นะคะ
ค่ะ
คือปวดมาก
ค่ะ
แล้วปวดปวดตั้งแต่ฝ่าเท้าค่ะ แล้วกระตุกด้วยค่ะ กระตุกจึ๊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 กอย่างเงี้ยค่ะ หนูก็ต้มต้มน้ำสมุนไพรฤทธิ์เย็นนะคะ แล้วก็ผสม ผสมน้ำเป็นอุ่นๆนะคะ ใช้ใช้ผ้าขนหนูกัวซาอย่าง ที่ที่ได้ดูจาก เอ่อทาง พี่ๆที่แนะนำอะค่ะ แล้วก็ ก็ก็ยังไม่ดีขึ้นนะคะ ทีนี้หนูทำไงดีคะ
ใช้ผ้าขนหนูกัวซา
ใช่ค่ะ
ใช้ผ้าขนหนูกัวซาแล้วก็ยังไม่ดีขึ้นเหรอคะ
ค่ะ
เออ กัวกัวซาทั่วไหมคะที่กัวซา และ
กัวซาเมื่อตอนเมื่อตอนตีสองนี่หนูกัวซา เอ่อหนูก็คิดว่าทั่วนะคะ หนูก็ถูทั้งทั้งขาสองขาเลยค่ะ แล้วก็
อืม
ตรงบริเวณหน้าท้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วพอพอมารอบสาย หนูก็ ไปทำบุญกลับมาเสร็จแล้วก็หนูก็ ก็กัวซาทั้งตัวเลยทีนี้ทีนี้ค่ะ ก็เหมือนกับเหมือนการเช็ดตัวด้วย แล้วก็กัวซาไปในตัวด้วย
ค่ะ
แล้วก็ล้างแผลไปด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้แม่เขาก็ มันก็เหมือนกับความปวดมันทิ้งช่วงไปให้บ้าง เหมือนจะให้พักหายใจบ้างเงี้ยค่ะ ก็แต่แม่ก็บอกว่ามันมันก็ยังปวดอยู่อย่างแรงเนี่ยค่ะขามันก็ยังกระตุกกระตุกอยู่เนี่ยค่ะ
ค่ะ
แต่แต่ตกจับดูตรงที่ตรงขาก็มีมีมีความร้อนนะคะ มีมีร้อนร้อน
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าถ้าถ้าอย่างนั้นอาจจะพอกช่วยไหมคะ ท่านท่านเคยดีท็อกไหมคะ
หนูยังไม่เข้าใจวิธีการดีท็อกค่ะ หนูไม่มีเครื่องมือด้วยค่ะ
อ๋อ อ่าค่ะถ้าถ้าอย่างนั้นน่ะอ่าอาจจะพอกช่วยไปก่อนนะคะแล้วก็ปรับอาหารปรับอาหารปรับสมดุลให้ดีๆหน่อยเพราะว่าบางครั้งอะค่ะแบบว่าเหมือนเหมือน เอ่อท่านท่านมีอาการปวดนะคะมันบางที มันมันมันจะมีสังเกตว่าเวลาท่านปวดเอ่อ บริเวณที่ท่านปวดก็จะมีความร้อนใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
ร้อนทีนี้ถ้าเราถ้าเราได้ได้ได้มีโอกาสดีท็อกแต่ทีนี้ท่าน ก็ก็ไม่แน่ใจในแผลท่านเนี่ยค่ะว่าถ้าเป็นช่วงที่ที่ท่านมีปัญหาเรื่องที่ก้นย้อยเนี่ย ตรงมันมันมันใกล้ทวารหนักมากไหมอะไรอย่างเงี้ย เออท่านจะสะดวก
ใช่ใช่
ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวลอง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 ศึกษาเรื่องดีท็อกดูนะคะส่วนหลังลำไส้ใหญ่ส่วนปลายเพราะว่าเวลาที่มีอาการปวดอย่างเงี้ยค่ะมันจะเป็นการเขาเรียกว่ากล้ามเนื้อและเส้นเอ็นตรงนั้นมันมันมันจะแข็งยึดตึงเนาะถ้าเราระบายความร้อน
จ้ะ
มันก็จะช่วยให้กล้ามเนื้อและเส้นเอ็นบริเวณนั้นเนี่ยมันนุ่มขึ้นมันก็จะแบบว่าอาการปวดเนี่ยก็จะทุเลาลงเราก็อาจจะมา กัวซาด้วยผ้าขนหนูหรือใช้วิธีการพอกทาหรือใช้วิธีการ กดจุดโยคะลมปราณก็ได้ค่ะมันก็จะทำให้ เส้นเอ็นกล้ามเนื้อและเส้นเอ็นมันเข้าที่เข้าทางมากขึ้นนะคะแต่ถ้าระหว่างที่เรายัง ไปถึงการดีท็อกไม่ได้เนี่ยค่ะเราก็ลอง กดจุดโยคะลมปราณดูนะคะแล้วก็ ทาช่วยหรือว่าแช่มือแช่เท้าช่วยอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ก็ได้ค่ะก็ลองดูนะคะ จะเอาทาช่วยหรือ แช่มือแช่เท้าด้วยแล้วทีนี้เราก็ต้องมาดูเรื่องใจอะค่ะว่าท่านมีความ กลัวกังวลอะไรไหมอย่างเงี้ยค่ะเราก็
ค่ะ
ดูแลเรื่องใจของท่านนะคะว่าถ้าเราสามารถทำให้ใจท่านไม่กลัว ไม่กลัวไม่กังวลไม่หวั่นไหวอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะทำให้แนวทางการดูแลเนี่ยก็จะจะประสบความสำเร็จได้ดีมากขึ้นนะคะ
ค่ะก็เสริมอีกนิดนึงนะคะ
ขอบ ขอบคุณมาก
เรื่องพอกทาเนี่ย อย่างสมมุติว่าผู้ที่มีภาวะร้อนเย็นพันกันก็คือจะมีอยู่ในผู้สูงอายุแล้วก็เป็นผู้ป่วยเนี่ยจะเป็นส่วนมากนะคะ นึกถึงตอนที่แม่ป่วยค่ะ เพราะว่าข้างในอ่ะร้อนแต่ข้างนอกก็คือปลายมือปลายเท้าเนี่ยจะเย็น ฉะนั้นเวลาที่จะพอกทาเนี่ยต้องดูด้วยนะคะ ถ้าท่านถามท่านด้วยว่าเออตรงนี้เย็นไหมตรงนี้ร้อนไหมเราก็พอกส่วนที่ร้อนนะคะ ส่วนที่เย็นเราก็อย่าไปพอก หรืออาจจะใช้ ถุงน้ำร้อนประคบส่วนนั้นก็ได้นะคะ เพื่อที่จะให้กล้ามเนื้อคลายตัว
ค่ะ
แล้วก็เส้นเส้นเอ็นเส้นเลือดพวกนี้ขยายตัวที่จะเลือดลมปราณก็จะได้วิ่งได้ดีค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าตอนนี้ยังแบบไม่มีอุปกรณ์ในการที่จะเป็นพวกพอกนะคะ
ค่ะ
ดินสอพองผงถ่าน แล้วก็ ดินสอพองผงถ่านแล้วก็น้ำน้ำถ้ามีน้ำสกัดหรือว่าน้ำสมุนไพรฤทธิ์เย็นน่ะก็เอามาผสมแล้วก็พอกแต่ถ้ายังหาไม่ได้นะคะวิธีง่ายที่สุดก็คือ ใช้น้ำนะคะน้ำสมุนไพรแล้วก็เอาผ้าขนหนูนะคะชุบแล้วก็บิดพอหมาดนะคะไปพอกส่วนที่รู้สึกไม่สบายนะคะ ความร้อนที่ที่เขาจะระบายออกก็จะช่วยซับน้ำ
ค่ะ
ผ้าที่เราเราโปะไว้นะคะสักพักหนึ่งแล้วเราก็เอาไป
ค่ะ
จุ่มแล้วก็บิดหมาดนะคะแล้วก็เอามาพอกใหม่ก็คือโปะไว้ส่วนนั้นนะคะ ได้หมดเลยนะคะส่วนมากแล้วก็คือจะตามข้อพับแขนขาหรือว่าส่วนที่ไม่สบายก็คือตรงก้นย้อยใช่ไหมคะเราก็ทำตรงนั้นได้เหมือนกันก็จะช่วย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เบาบางได้นะคะค่ะ
ค่ะ เอ่อส่วนที่แม่จะปวดมากๆอะค่ะคือตรง ตรงบริเวณ อะไรนะ ส้นเท้าอะค่ะ
ส้นเท้าเรียกว่ารองช้ำหรือเปล่าคะรองช้ำ
ตรงเนี้ยค่ะ ไม่ไม่ไม่แน่ใจอะค่ะก็ปวด ที่อาการมันกระตุกกระตุกเป็นที่เส้นเอ็นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อค่ะค่ะ ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจะลอง
ถ้านอนในลักษณะ เราไม่สามารถที่จะแช่มือแช่เท้าได้เนาะเราก็ใช้วิธีพอกเหมือนที่แหม่มบอกนั่นแหละแล้วก็กัวซาด้วยหรืออาจจะเป็นถ้าเกิดว่าช่วงช่วงปลายมือปลายเท้าเนี่ยมีความเย็นใช่ไหมคะก็คือเย็นเนี่ยเราใช้ลูกประคบมาประคบได้เหมือนกันก็จะช่วยให้กล้ามเนื้อส่วนนั้นนะคะคลายตัวด้วยประคบก็ใช้สมุนไพรมีทั้งฤทธิ์ร้อนและฤทธิ์เย็นนะคะผสมกันเพราะว่า
ค่ะ อ๋อ
ท่านมีภาวะสองอย่างก็คือร้อนเย็นนะคะร้อนเย็นพันกันเราต้องใช้สมุนไพรสองตัวนะคะมาผสมกันแล้วก็นำไปประคบส่วนนั้นได้เลยค่ะ
ใช่ค่ะบาง ค่ะ
พี่แหม่มขาก่อนเอาไปประคบหมายความว่าเอาที่ห่อในผ้าขาวบางสมุนไพรนั้นเอาไปนึ่งก่อนใช่ไหมคะหรือว่า
ใช่ค่ะกับกับขอบพระคุณค่ะเดี๋ยว
ใช่ค่ะ
ไงคะ
ใช่ค่ะเอาเป็นนึ่งก่อนเพราะว่าท่านมีภาวะสองอย่างก็คือร้อนเย็น
เออ
เราจะใช้สมุนไพรสดๆเลยไม่ได้ค่ะ
แล้วแล้ว แล้วลูกแล้วลูกประคบเนี่ยเราใช้กากสมุนไพรที่เราปั่นได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
เอาเอาไปห่อผ้าแล้วเอาไปนึ่งใช่ไหมคะ
ได้ค่ะ
การแม่เดี๋ยวท่านจะมาให้ข้อมูลเพิ่มค่ะ
ค่ะ
กราบคารวะอาจารย์หมอเขียว ดรเจเพชรจับจนค่ะ เรียนธรรมหมู่ไม่ดีค่ะ ตัวเองเคยดูแลคนป่วยติดเตียงมาเหมือนกันนะคะ ถ้า ถ้าเขาทุกข์มากก็ พาอ่านทบทวนธรรมค่ะ คิดถึงกรรมด้วย แล้วก็ เขาจะได้รู้ว่าเขาทุกข์แบบไหน คน คนที่เราทำเขาทำร้ายเข้ามาหรือว่าสัตว์อะไรอย่างนี้ค่ะ เราต้องชดใช้ด้วย ก็เหมือนอเมพูดเมื่อกี้นี้ว่า ถ้าคนป่วย ทุกข์ เราก็รู้ว่าทุกข์แต่ว่าเรา คนที่ดูแลนะคะ เคยได้ยินเสียง เออเคยได้ยินน้องน้องต้นหลิวพูดนะตัวเองก็ทำใจมาเหมือนกันค่ะว่า ถ้าคนป่วยใจแค่ห้าสิบห้าสิบห้าสิบอย่างเงี้ย เราควรจะมีสองร้อยค่ะ หรือว่าร้อยหนึ่งเพราะว่าเราจะมีความมั่นใจว่าท่านจะเสียก็ได้ท่านจะอยู่ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเราไม่ไม่ใจหายไม่ไม่ตกใจไม่อะไรมาก ท่านก็จะเข้าใจว่าอ๋อนี่มันคือกฎแห่งกรรมแล้วก็ อ่านทบทวนธรรมให้ท่านฟังก็ได้ค่ะข้อไหนมันจะตรงกับแม่แม่ป่วยนะแบบนี้ต้องมาติดเตียงแบบนี้มันกรรมข้อไหนมันอะไรยังไง ก็ชวนคุยแบบไม่ทุกข์อะค่ะ ว่า เราเคยทำมาแน่ๆแบบนี้เรา ขอโทษขออโหสิกรรมก็ได้ค่ะว่า ทั้งคนทั้งสัตว์ที่เราทำมาเราทำร้ายเข้ามาค่ะ แล้วมันจะเบาลงแล้วเขาจะเข้าใจแล้วเขาก็จะเชื่อเรื่องกรรมเรื่อง วิบากกรรมด้วยค่ะพี่ชายตัวเองก็ก็หนักเหมือนกันนะณเวลานั้นที่น้องสาวส่งมาให้นะคะตอนตอนหน้าฝนเนี่ยมั้งยังยังมีฝนอยู่ เขาบอกว่าพี่ชายไม่ไหวแล้วนะ อะไรอย่างนี้ค่ะ เราก็ว่าเอาไม่ไหวจริงเหรออะไรอย่างนี้ เราก็เลยว่าเออถ้าไม่ไหวแล้วเราจะไปหาอะไรนะวางร่างวางขันค่ะก็เอาไปจริงๆแล้วก็หาบททดสอบธรรมที่สำคัญที่ตรงกับเขาในงานนั้น เพื่อนก็ได้ขอโทษญาติที่ทำที่ไปด่าไปอะไรไว้ทั้งพ่อแม่ด้วยค่ะได้ได้ขอโทษเป็นชุด แล้วก็ได้ ข่าวดีจาก พี่สาวโอ้พี่สะใภ้กับน้องกับหลานหลานชายจะมาด้วย แล้วแล้วก็สบายใจขึ้นเพราะว่าได้ได้วางร่างวางขันเราเนี่ยแหละเอาไปค่ะ แค่บอกว่า เราจะอยู่ก็ได้เราจะไปก็ได้แบบใจไม่ทุกข์เราก็ส่งให้น้องสาวไปอ่านให้ฟัง โอ้เขาเปลี่ยนได้เลยค่ะเขา เขาได้ขอโทษขออโหสิกรรมคนที่เขาทำร้ายมาด่าพ่อด่าแม่พ่อแม่ก็ได้ร้องไห้ด้วยญาติก็ร้องไห้ด้วยค่ะเขาขี้เมาด้วย ทีนี้เขาเปลี่ยนเลยค่ะเขาทำใจได้แล้วน้องสาวคนนั้นก็เคยเคยเข้าค่ายเราด้วยพาทำโยคะค่ะลุกขึ้นได้แล้วก็มายืดเส้นยืดสายทำท่าท่ายืน เห็นไหมแค่เราเปลี่ยนน่ะคนดูแลต้องต้องหนักแน่นด้วยค่ะจะเป็นอะไรก็ไม่ทุกข์ใจให้ท่านเห็นไม่ตกใจอะไรอย่างนี้ค่ะท่านจะไปก็ได้จะไปเอาร่างใหม่ที่ดีกว่าเดิม แล้วก็บอกว่าถ้าแม่ไม่ทุกข์ใจนะ แม่จะได้มาเกิดเร็วเราจะได้ผ่านนะเรื่องนี้เรายิ้มตายได้เราจะไม่ทุกข์ ไอ้ทุกข์เนี่ยคือ มันเป็นนรกมันเป็นกิเลสของเราตัวหนึ่งกลัวตายกลัวโรคเรื่องผลกังวลนั่นแหละ พอเราผ่านได้เรายิ้มตายได้เราจะเป็นอรหันต์ในเรื่องนั้น ลูกที่ดูแลก็เหมือนกันค่ะถ้าทำใจได้มันก็จะผ่านได้ แม่ก็จะไม่วอกแวกไม่กลัวไม่ระแวงไม่กังวลไม่หวั่นไหวและไม่กลัวด้วยถ้าเราทำตัวอย่างให้ท่านรู้ว่าเรา เราไม่กลัวด้วยว่าถ้าไปอ่ะจริงๆอ่ะ แค่แม่เปลี่ยนร่างใหม่อ่ะที่จะเอาร่างใหม่ที่ดีกว่าเดิมแม่จะได้ไม่เกิดเป็นคนใหม่ ถ้าเราผ่านตัวนี้ได้นะ มันจะว่างไปเลยท่านก็จะอ๋ออย่างนี้เหรอท่านก็จะไปได้ดีค่ะเรา ไม่ไม่วิตกไม่กังวลนั่นแหละไม่ ไม่แสดงว่า ไม่เออเราจะทำตัวเองที่ไม่ตกใจ ทำให้รู้ว่าให้ท่านรู้ว่าท่านจะไปก็ได้ท่านจะอยู่ก็ได้เราจะไม่ทุกข์ใจให้ให้ท่านเห็นอะไรอย่างนี้ นะคะ เราไม่หวั่นไหวเรารู้แล้วว่าคนน่ะ ตายได้ตลอดเวลาเกิดได้ตลอดเวลาถ้าเราทำใจไร้ทุกข์ได้อะที่อาจารย์พาทำนะ ทบทวนทำให้ท่านฟังก็ได้อ่านหลายหลายบทก็ได้ค่ะ จะผ่านได้ง่ายใจไร้ทุกข์ได้ใจไร้กังวลได้ค่ะประมาณนี้ค่ะสาธุค่ะ
สาธุค่ะ ขอบคุณนะคะค่ะ
คุณแม่ค่ะ
ค่ะ แม่ก้าน
คุณสมหวังค่ะ ไม่ทราบคุณสมหวังมีมีหนังสือบททบทวนธรรมไหมคะ
สมหวัง เออเข้าเข้าก็อ่านก็ได้
มีมีค่ะมีค่ะได้
มีนะ
อ๋อมี
ได้
คะ
ใช่ไหมคะ
ค่ะ
อืม
โอเคเลยค่ะพาอ่านเลยใจจะไร้
ค่ะ
อืม
ทุกข์ได้ค่ะ
สาธุค่ะ
เออดี
อ่า
สาธุค่ะกับ
มากๆเลยค่ะแม่ที่มาเติมเต็มตรงนี้ให้
ค่ะ ค่ะ ค่ะกับกับขอบพระคุณทุกท่านเลยค่ะสาธุค่ะ
ค่ะ ค่ะ ให้สมหวังนะคะเนี่ยชื่อสมหวังเนี่ยรักษาแก้วอะค่ะ โอ้แก้วในดวงใจคือพุทธะค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะสาธุค่ะ
คุณ
ขอบพระคุณค่ะ
สมหวังลองไปนำนำไปปฏิบัติดูนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดมีอาการคืบหน้าอย่างไรเราก็มานำเรียนกับพี่น้องมาปรึกษาหารือกันใหม่ได้นะคะ
พี่น้องสามารถจะถามนะคะ ไม่ว่าจะเรื่องของร่างกายนะคะ ที่ป่วยอาจจะเกิดกับตัวเราเอง หรือคนที่เรารู้จักนะคะ หรือในเรื่องของจิตใจก็ได้นะคะ มาพูดคุยกันค่ะว่าตอนนี้เนี่ยมีเรื่องทุกข์ใจแล้วแก้ไม่ตกอย่างไร หรือว่ามีความกังวลใจอย่างไรนะคะ เราก็มาพูดคุยกันค่ะ รายการนี้เหมือนกับมาพบปะ เป็นครอบครัวใหญ่นะคะ แล้วก็มาแบ่งปันค่ะแต่ละคนก็เอาประสบการณ์ที่ตัวเองเอ่อเคยมีทุกข์ใจและแก้ไขอย่างไร หรือเคยมีทุกข์กายและแก้ไขอย่างไร แล้วก็มาแบ่งปันกันนะคะ เหมือนตะกี้เคสของคุณสมหวังเห็นไหมคะ โอ้พอแม่มาเติมเต็มให้ในอีกเรื่องหนึ่งของเรื่องจิตใจด้วยนึกว่าคนคนดูแลผู้ป่วยเนี่ยก็สำคัญนะไม่ใช่แค่ตัวผู้ป่วยเนอะพี่ คนจริงๆเลยค่ะว่าใจของคนที่ดูแลผู้ป่วยเนี่ยต้องต้องเต็มมากกว่าผู้ป่วยอีกนะคะ ผู้ป่วยบอกใจประมาณร้อยแล้วคนดูแลนี่ต้องสองร้อยเลยนะคะ
เลยค่ะ เพราะว่าก่อนหน้านี้แหม่มก็เคยดูแลแม่ ก็ก็ต้องทำแบบนี้แหละ ก็คือต้องดูตัวเราเป็นหลักเหมือนกันนะคะ ที่จะดูแลแม่ เพราะไม่งั้นเนี่ยใจเราพอพอไม่ดีอ่ะมันก็ ก็ไม่ดีตามมา <laughs> ทีนี้ช่วงที่แม่ไม่สบายเนี่ยโอ้โห มันมีทั้ง คือคือคนในครอบครัวน่ะถ้าเกิดว่าเกิดไม่สบายขึ้นมาเนี่ยเราจะต้องไม่หนึ่งก็คือไม่สบายใจใช่ไหมถึงเราจะไม่มีทุกข์กายแต่เราทุกข์ใจเพราะว่าเราอยากให้คนในครอบครัวก็เลยคืออย่างอย่างแม่เนี่ยเราก็อยากให้เขาหายเราก็อยากนู่นนี่นั่นทุกอย่างและไม่ใช่เฉพาะเราใช่ไหมคะก็จะเป็นพี่น้องญาติมิตรที่รู้จักกันก็อยากจะให้เขาสบายใจสบายกายทุกอย่างก็ ก็ต้องทำปฏิบัติ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเมื่อเรามาดูแลคนในครอบครัวเนี่ยมันก็เป็นการที่เราจะได้หนึ่งทดแทนบุญคุณนะคะแล้วก็เรายังได้ใช้ศาสตร์ของท่านอาจารย์เนี่ยค่ะมา อย่างเราไม่ได้เจ็บป่วยแต่เราก็ยังสามารถที่จะนำมาใช้ในกับสมาชิกในครอบครัวได้ยาเก้าเม็ดเทคนิคเก้าข้อนี่ค่ะจะขอเล่าให้ฟังว่า ตอนที่แม่นอนติดเตียงเนี่ยแม่ก็เป็นเส้นเลือดแตกในสมองนะตีตีบเนาะตีบเนาะเป็นอัมพฤกษ์อ่ะก็ใช้ใช้ระยะเวลาในการดูแลรักษาเนี่ยก็หลายเดือนเหมือนกันนะคะก็ไม่ไม่ได้ไปหาหมอเลยก็ใช้วิธีนี้ค่ะดูแลเพื่อที่จะฟื้นฟูสุขภาพที่ท่านเนี่ยตอนแรกน่ะหมดสติไปเลยนะคะคืนนั้นน่ะตอนนั้นไปเข้าค่ายที่สวนป่านาบุญสามที่ปทุมธานีค่ะ คืนนั้นจำได้ว่าวันที่สิบหก แล้วก็ ประมาณสี่สี่ห้าทุ่มนี่แหละแม่แม่ลุกขึ้นฉี่แล้วก็ทรุดลงไปเลยแล้วก็หมดสติเลยนะคะแม่ก็ใช้วิธีการกัวซานี่ค่ะแล้วก็มีน้องป้อมนะคะมาช่วยตอนนั้นก็น้องป้อมก็ยังถามว่าจะพาแม่ไปโรงพยาบาลไหมเราก็บอกว่าไม่ไปหรอกเพราะว่าเรามั่นใจในในยาม ยาเก้าเม็ดค่ะก็ใช้วิธีนี้ค่ะดูแลมาเรื่อยๆจนแม่หายเป็นปกติค่ะก็ ขอขอบคุณท่านอาจารย์นะคะ
และพี่แหม่มท่านก็ดูแลแม่อย่างโหดีมากด้วยนะคะ ท่านต้องมีการอบนะคะ เพราะเคยไปบ้านท่านค่ะ ท่านมีตู้อบนะคะ ไหนจะแช่มือแช่เท้า ไหนจะกดจุดลมปราณนะคะ ซึ่งพี่แหม่มก็คิดในเรื่องที่ว่า โอ้โห มันเป็นโชคดีของพี่แหม่มที่ท่านเปิดโอกาสให้เราได้บำเพ็ญเนอะ ให้โอกาสลูกได้ตอบแทนนะคะ
คือตอนแรกเราก็คิดว่าเออเราไม่ได้ไปค่ายนะแต่จริงๆนี่แหละที่เราปฏิบัติตรงนี้เลยค่ะดีแล้ว
เราเปิดค่ายที่บ้านทุกวัน
ค่ะ
<laughs> เราเปิดค่ายที่บ้านทุกวันนะคะสำหรับการดูแลผู้ป่วยนะคะก็การดูแลผู้ป่วยเขาเรียกว่าผู้ผู้สูงอายุเนาะถ้าเราดูแลอย่างอย่างที่เราดูเราอาจจะเรียกว่าเป็นการดูแลแบบประคับประคองนะคะแต่ผู้ป่วยก็จะมีคุณภาพชีวิตที่ดีนะคะก็คือจะไม่ต้องโดนเจาะตรงนู้นโดนเสียบตรงนี้นะคะ แล้วก็สามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีคุณภาพชีวิต มี พี่น้องที่ เรียนรู้ศาสตร์แพทย์วิถีธรรมเนี่ยค่ะแล้วก็ ดูแล คุณแม่นะคะผู้ป่วยที่ที่ที่เป็นมะเร็งเนาะคุณแม่เป็นมะเร็งที่ปอดเนื่องด้วยคุณแม่ท่านเนี่ยก็อายุเยอะแล้วอายุแปดสิบกว่าแล้วท่านเองก็บอกว่าท่านก็ไม่ได้อยากจะผ่าตัดแล้วแล้วก็ไม่ได้ก็คือสงสารคุณแม่กลัวว่าผ่าตัดออกมาแล้วกว่าจะรักษาแผลกว่าจะอะไรอย่างเงี้ยมันมันก็ลำบากเนี่ยค่ะท่านก็เลยตัดสินใจใช้วิธีของแพทย์วิถีธรรมดูแลตัวเองนะคะท่านรู้สึกว่าท่านตัดสินใจถูกมากเลยเพราะว่า ท่านรู้สึกว่าคุณแม่ชอบเพราะว่าไม่ได้ต้องทำอะไรให้คุณแม่แบบว่า บาดเจ็บเลยอ่ะคุณแม่ดีท็อกอ๋อคุณแม่บอกชอบชอบดีท็อกแล้วสบายตัวอ่ะคุณแม่กัวซาโอ้ชอบกัวซาแล้วสบายเนื้อสบายตัวท่านก็รู้สึกว่าการดูแลอย่างเงี้ยค่ะมันเหมือนการเหมือนการปฏิบัติคุณแม่นะคะโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวปวดขาปวดเข่าว่ากัวซาอ้าวมาขูดหน่อยแบบรู้สึกปวดขาก็มาขูดขูดอ่าขูดขาขูดหลังขูดทั้งตัวโอ้ชอบชอบชอบอะไร ค่ะรู้สึกว่าท่านก็เลยรู้สึกว่า อ่าเป็นการดูแลที่คือหนึ่งเรื่องอ่าการค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆเนี่ยก็ก็น้อยมากนะคะอ่าในการที่จะดูแลคุณแม่เนี่ยแล้วก็คุณแม่ก็มีคุณภาพชีวิตที่ดี นะคะก็ก็ถ้าพี่น้องท่านใดเนี่ยอ่าได้อ่าอย่างอย่างพี่น้องรุ่นที่เข้ามาเรียนรุ่นนี้รุ่นที่สิบหรือรุ่นที่สิบเอ็ดกันเนี่ย จะ
สิบค่ะ
สิบนะคะค่ะก็เป็นรู้สึกว่าจะเป็นวันวันที่เก้าแล้วนะคะในสิ่งที่ได้เรียนรู้เนี่ยค่ะค่ายแพทย์วิถีธรรม
สิบ
ค้ำจุนโลกเนี่ยค่ะก็คือสามารถนะคะไม่ไม่ใช่ว่ามันเป็นวิชาที่เราเรียนแล้วเนี่ยเราสามารถใช้ได้ตลอดชีวิตนะคะ ดูแลดูแลตัวเราดูแลคนใกล้ชิดได้ตลอดชีวิตเลยมันจะเป็นแล้วคุณภาพชีวิตเนี่ยก็ก็จะดีด้วยนะคะไม่ไม่ไม่ต้องทุกข์ทรมานอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วท่านก็จะมาอวดว่าเนี่ยดูสิเนี่ยมันคือคือมีความสุขอะค่ะเออแบบว่าใช้ชีวิตเหมือนเหมือนคนไม่ป่วยเลยไม่เคยป่วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยดูซิเชื่อไหมว่าเนี่ยพาแม่ไป ตรงนี้ตรงนั้นด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คือแม่ก็ใช้ ชีวิตคุณภาพชีวิตของคุณแม่ท่านเนี่ยก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีนะคะ ค่ะตรงนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะที่พี่น้องที่สามารถ เรียนรู้ในการดูแลสุขภาพพึ่งตนสามารถนำไปดูแลบุคคลใกล้ชิดนะคะหรือว่าบุพการีได้นะคะค่ะ มีพี่น้องท่านใดมีคำถามนะคะยกมือได้เลยนะคะ
ค่ะถ้ายังไม่มีแหม่มก็ขอแชร์อีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือว่าถ้าผู้สูงอายุเนี่ยนอนติดเตียงไม่สบายแล้วเนี่ยโรคที่ตามมาอีกอย่างหนึ่งก็คือโรคติดเชื้อในกระเพาะปัสสาวะนะคะ ตัวนี้แม่จะเป็นบ่อยมากเลยเพราะว่า คือพอนอนติดเตียงเนี่ยจะต้องใส่แพมเพิร์สใช่ไหมคะแล้วท่านก็จะแบบไม่อยากใส่ไง คือคนที่อายุมากๆเนี่ยเขาก็จะเหมือนเหมือนมีความรู้สึกว่าใส่แล้วมันเหมือนฉี่ไม่ออกอ่ะต้องลุกขึ้นเราก็บอกว่าเออไม่อยากให้แม่ลุกขึ้นนะให้แม่นอนฉี่ใส่ไปเลยแต่ความที่แบบเขาไม่เคยนอนฉี่ใส่ตัวเองค่ะเขาก็จะแบบว่าไม่ไม่อยากจะฉี่ก็ต้องลุกขึ้นมาเพื่อที่จะฉี่ที่โถโถโถส้วมที่อยู่ข้างๆเตียงอะค่ะ เมื่อท่านอั้นใช่ไหมคะพออั้นฉี่เนี่ยก็จะทำให้เกิดเป็น ติดเชื้อในในกระเพาะปัสสาวะบางครั้งก็เป็นที่กรวยไตด้วยนะคะก็แบมก็ต้องพาไปหาหมอเพื่อที่จะฉีดยาฆ่าเชื้อนะคะเป็นอยู่ประมาณสัก อาทิตย์หนึ่งเพราะว่าจะต้องฉีดยาตลอดในในช่วงระยะเวลาหนึ่งอาทิตย์ค่ะทีนี้พอแหม่มรู้หลักเลยว่าเออแม่ออกอาการอย่างนี้ปั๊บเนี่ยแหม่มจะต้องเอ่อให้แม่เนี่ยปกติก็ก็กินฉี่นั่นแหละแต่ทีนี้พอพอตอนหลังแหม่มก็จะใช้วิธีสกัดสกัดแล้วก็ผสมน้ำให้ท่านดื่มนะคะพอพอระยะหลังที่เรารู้ว่าอ๋อเดี๋ยวแม่เกิดอาการเช่นนี้อีกก็ อัดฉี่เลยค่ะ จากที่แบบอยู่เจ็ดวันเนี่ยแม่ก็ประมาณสามวันก็ออกมาแล้วก็จะทำให้อาการต่างๆเนี่ยพวกเราแล้วก็บรรเทาได้เร็วขึ้นจากที่แบบต้องไปนอนโรงพยาบาลเจ็ดวันก็แค่สามวันอาการก็ดีขึ้นคือบางครั้งก็แบบ หมอบอกว่าไม่ต้องนอนก็คือมาฉีดยาแค่เพื่อที่จะฆ่าเชื้อเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็มีอยู่ครั้งหนึ่งพาแม่ไปคือแม่อาทิตย์หนึ่งจะจะต้องให้พาไปข้างนอกเพราะว่าท่านอยู่บ้านก็จะแบบรู้สึกไม่ อยากจะออกไปเปิดหูเปิดตาข้างนอกก็พาไปข้างนอกก็ใส่แพมเพิร์สแต่แม่นะไม่ยอมฉี่อย่างที่บอกค่ะท่านก็จะแบบไปเข้าห้องน้ำ มีอยู่ครั้งหนึ่งก็คือติดเชื้อมาติดเชื้อซิฟิลิสนะคะ แล้วเราก็เอ๊ะหมอก็ถามว่าทำไมติดเชื้อซิฟิลิสเราก็บอกอ๋อสงสัยจะมีอยู่ครั้งหนึ่งไปไปห้องน้ำห้องน้ำเอ่อที่ห้องห้องน้ำแล้วเราเราก็กลับมาแต่ก็คือตอนนี้ยังไม่ออกอาการแต่พอกลางคืนจะออกอาการก็เลยพาไปหาหมอหมอก็ฉีดยา แต่หลังจากที่ฉีดยาแล้วเนี่ยจะต้องไปฉีดซ้ำอีก เอ่อเขาก็จะส่งเรื่องมาที่ที่โรงพยาบาลข้างบ้านเนี่ยก็คือที่โรงพยาบาลบางพีก็พอพาแม่ไปไปฉีดยาเนี่ย เขาก็บอกว่าให้ไปฉีดที่ชั้นบนก็พยาบาลก็ฉีดให้ยาที่เขาเอ่อบอกไว้นะคะแต่พอฉีดไปเนี่ยมันไม่เข้าเพราะว่าไอ้ตัวยานะคะมันจะแข็งแล้วปักลงไปวันนั้นน่ะ เฉพาะข้างบนพยาบาลฉีดให้สี่เข็มนะคะคือฉีดไม่เข้าพอพอเร่งตัวยาปั๊บตัวยามันก็จะแข็งเขาก็เลยให้แม่เนี่ยลงมาฉีดที่ห้องฉุกเฉินข้างล่าง วันนั้นแม่โดนไปแปดเข็มค่ะก็คือฉีดไม่เข้าสุดท้ายก็คือต้องให้หมอที่อยู่ข้างล่างห้องฉุกเฉินนะฉีดให้ ก็เข้าไปหลังจากนั้นแม่ก็บอกว่า ไม่ไหวแล้วไม่ไปแล้ว คือกลัวเข็มเลยค่ะ เพราะว่าระบมไปหมดเลยนะ แปดเข็มนี่ไม่ธรรมดาค่ะ แม่ก็บอกไม่ไปแล้วเข็ดแล้วแหม่มก็ทำยังไงดีเนาะ แหม่มก็เลยมาใช้ของวิธีของท่านอาจารย์นี่ค่ะในการที่จะนำน้ำปัสสาวะเนี่ยทั้งดื่มแล้วก็ทำสวนล้างช่องคลอดด้วยแหม่มก็จะทำเช้าเย็นเช้าเย็นให้แม่เนี่ยแล้วก็พอหมอนัดเนี่ยเราก็ไม่ไป เพราะเราคิดว่าเรามั่นใจว่าในการที่เราจะใช้วิธีการดูแลแบบนี้ค่ะ หายและแม่ก็ แล้วก็หายจริงๆค่ะ โดยที่แบบไม่ต้องไปฉีดซ้ำอีกเลยนะคะ ก็ตั้งแต่วันนั้นมาแม่ก็ก็ไม่ได้ไปหาหมอในในการที่จะไปฉีดยาฆ่าเชื้อซิฟิลิสนะคะ แสดงให้เห็นว่าการใช้น้ำปัสสาวะในการที่จะฆ่าเชื้อเนี่ยใช้ได้เช่นกันค่ะ อันนี้ก็เลยมาแชร์ให้ฟังด้วยค่ะ ขอบพระคุณค่ะ มีพี่น้องท่านใดที่จะแชร์ประสบการณ์ในการดูแลผู้ป่วยก็เชิญได้นะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ผู้สูงวัยหรือว่าผู้ที่มีภาวะติดเตียงเนี่ยจะมีเยอะมากช่วงนี้นะคะ แล้วถ้าเกิดว่าเราได้องค์ความรู้ของการ แพทย์วิถีธรรมเนี่ยนำไปดูแลเนี่ยบางครั้งบางอย่างมันเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆเนี่ยค่ะที่ที่อาจจะมี พี่น้องจิตอาสาที่เคยได้ดูแล ผู้ป่วยแล้วเนี่ยก็จะได้นำเอาไป เป็นประโยชน์ในการที่เราเราจะดูแล ให้ท่านเพื่อที่จะช่วยในการ คลายทุกข์กายทุกข์ใจตรงนั้นด้วยนะคะ เมื่อกี้ไม่ว่าจะเป็นทุกข์ทางกายหรือทุกข์ทางใจค่ะ ก็ใช้ได้ทั้งสองอย่างเลยนะคะ ในการที่เราจะนำหลักการแพทย์วิถีธรรมนำไปใช้ได้ค่ะ